สวัสดีเช้านี้ รีวิวอาหารให้ดูหน่อยครับ วันนี้กินอะไรบ้าง อันที่หนึ่งยังครับ อันนี้ยังครับนี่
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้อันนี้แหละครับเนี่ยเนี่ย
ไข่ปลา
หมกไข่ปลา แนวนี้ล่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยแนวเนี่ยแนวเนี่ย
ซุปปลาแดก
ซุปเปอร์แดกปลาร้าปลาร้าบอง
ปลาร้า อืม แล้วก็ผัก
ขวดใส่ไข่กินกับผัก
นั่น
นี่นี่ยังนี่
ก็ติดกระจกแล้ว
แกงเห็ด
แกงเห็ดขอน
เห็ดขอนขาว
อืมติดกระจกแล้ว
นี่ อันบักเขือคืน
มะเขือ
เขือคืน โอ้ยสำนีกับพ่อตัวเนาะคนเฮากินยังหลาย เคล็ดลับอายุยืนครับอาหารการกินของผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรง ก็แบบนี้แหละค่ะกินแบบบ้านๆกินแบบธรรมชาติ
เป็นแบบบ้านนอก
กินแบบบ้านนอกยายบอก แซ่บทั้งแซ่บแถมแข็งแรงอีกต่างหากนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะผักต้ม ผักนี่ก็ปลูกเองในสวน กินได้สบายมากไร้สารพิษใดๆ นี่ก็เห็ดขอนขาว หมกไข่ปลาและหมกหน่อไม้ อันนี้คือ อืม อะไรล่ะ
ซุปปลาร้า
เอา ปลาแดกเหรอปลาร้าปลาร้าปลาร้าบองแล้วก็ใส่ไข่คั่วแล้วก็อันนี้ มะเขือคืน แซ่บหลาย
ขอน้ำ
สุดยอด
น้ำน้ำเหลือ